歩き出すまで。
โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็เราก็มากลับมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ โอ้ย ไม่ได้กลับมานานเลย ตั้งแต่คลิปนั้นไปนะครับ ก็ทิ้งไปเลยนะครับ ก็คลิปนั้นเป็นคลิปแรกที่ผมกลับมาแวะเยี่ยมเยียนนะครับ Minecraft ของเรา โอเค ซึ่งเต่าสองตัวนี้ มึงผ่านไปหลายเดือนแล้วมึงก็ยังอยู่ที่เดิมนะโอเค ก็กลับมาละ เมื่อกี้มีคนมาซื้อของที่แผง ตอนหกโมงแหละ ก็อยู่ดีก็มาซื้อของ เออ ก็จะไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็ ก็ได้ไปดู YouTube <laughs> แต่ก็หาปัญหา เออ ประมาณว่าหาแรงจูงใจในการทำวิดีโอ ในการตัดต่อ เออ หาแรงจูงใจ ก็ ก็กลับมานะ นิดนึง เออ นิด ใช้คำว่านิดนึงดีกว่า เพราะว่า เออ กำลังความอยากตัดต่อวิดีโอก็เริ่มกลับมานิดนึงนะครับ ก็ถ้าถ่ายคลิปนี้ก็อาจจะตัดต่อ เพราะว่าก็ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ความอยากตัดต่อ เออ ก็ไม่รู้ช่างแม่งเออ ที่กูเป็นเขาผู้เชี่ยอะไรก็ตัดต่อมาหลายคลิปแล้วนะ เออ คนดูก็เริ่มทยอยกลับมาเป็นอีหลอบเดิมแล้วนะครับ เออ ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งไอคลิปแจกเก่าๆที่คลิปแรกของผมถ้านับในช่องมาถ้าเกิดไม่นับไอเหี้ยเพลงนั้นนะนะ ก็ประมาณคลิปแรกของผมคือคลิป Minecraft เป็นคลิปแจก แต่ว่าผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ เอ่อ ครั้งนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นั่นเอง Minecraft Minecraft โง่ๆ <laughs> เออ นั่นแหละ เออ Minecraft ก็ผมก็จะมาทำฟาร์มไอหานี่ต่อนะครับ เออ ทำแล้วก็หาของ เออ วนอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ จบไปสิ้น เมื่อไหร่มึงจะหาอะไรเจอนะครับ ประมาณนั้น คือผมก็ตอนนี้ผมก็เริ่มหา Enderman แล้ว ผมก็ได้ชุดเกราะอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับช่วงที่ว่า จุดเก้า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ประมาณชุดเกราะเพชรนั่นแหละ เออ เดี๋ยวผมพร้อมที่ใช้ชุดเกราะเพชรเพื่อกำจัด Ender Dragon และคลิปนี้ก็จะไม่แค่แค่ไอ้คือไอ้อันนี้ก็จะไม่ใช่แค่กำจัด Ender Dragon อย่างเดียวนะครับ จะกำจัด Wither Boss ด้วยนะครับ อ่า จัด Wither Boss ด้วย นี่จะเป็นครั้งแรกของผมที่เล่นเอาชีวิตรอดแล้วตี Wither Boss นะครับ แบบโดยที่ว่าไม่ได้ใช้ game mode ไปบินไล่ตีมันนะ ที่เหมือนตอนที่ ทำกับ Wither Storm เออ คือ mod ก็ นะ คือ mod ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ ซึ่ง mod ก็ มันเงียบเงียบมาได้สักพักแล้ว mod มันไม่ค่อยเห็นว่ามีอะไรใหม่ ส่วนใหญ่ก็เป็น modpack อะ ส่วนใหญ่ก็เป็น modpack ไอเซิร์ฟเวอร์ที่ผม เล่นกับไอคนอื่นก็ลาก่อนไอ้น้อง ลาก่อนนะครับ ก็ ยินดีด้วยถ้าใคร เห็นชื่อกูในเซิร์ฟเวอร์นั้นที่กูเคยเล่นแล้ว แล้วก็ไป ไปแจกของนะครับ เออ ไปแจกของที่ฟาร์มมาเป็นหลายชั่วโมง ครับ เพื่อไม่เติมเลย ไปแจกไปแจกของเขาเพราะว่าจะเลิกเล่นแล้ว เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรอัปเดตน่าเบื่อชิบหาย มีที่ไหนครับ จุด save แม่งมีซอมบี้เขามาเดินตีได้กูก็ชอบอย่างชอบเลย เลยฟาร์มของเลยผมคิดว่าผมมาฟาร์มของให้หมดเลยเลยนะครับ แล้วก็ เลิกเล่นแม่งเลย เออ ดาบเทพไม่เห็นเทพตรงไหนกันเลย เป็นไอเซิร์ฟเวอร์ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับซอมบี้อ่ะเออ ให้ฟาร์มมีปืนให้นะครับ ปืนมีอะไรให้ฟรี ปืนพกจะเป็นก๊อกสิบเจ็ดแล้วมั้ง ทั้งแม่งเลยนะ ไอเซิร์ฟเวอร์นั้นก็ผมก็ไม่อยากจะถ่ายนะว่ามันมันไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วก็รู้สึกเบื่อกับเหี้ย map ซอมบี้ยังรู้สึกเบื่อกับไอ zombie apocalypse ไม่หายเลย แล้วยิ่งเจอกับไอ้ mod Wither Boss ที่กู อยากชอบกลายเป็นเอียนไปเลย <laughs> อยากชอบกลายเป็นเอียนไปเลยอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เจอแบบนั้นไปอยากจะอ้วกอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วจ้า พอแล้ว เดี๋ยวผมไปหาอะไร เออจะกูจะกูจะไปหานี่ดีกว่า จำได้เหี้ยตั้งหลายเดือนแล้วกูจำได้ด้วยเหรอเนี่ย พอพอกลับมาเล่น Minecraft รู้สึก สึกหัวสมองแม่งเหมือนเหมือน run มาแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เปล่าเลยไอ้เหี้ยแค่สิบแค่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองก็ไอคลิปเบนเทนใครชอบก็ไปดูได้ครับ live stream น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของเบนเทนแล้วครับเป็นตอนสุดท้ายของเบนเทนแล้วไอคลิปนั้นนะคลิป part เจ็ดที่เป็น live stream นะครับเอ่อตอนสุดท้ายของเบนเทนภาคเด็กแล้วครับเออ ก็ไปหาไอ้นี่กันได้นะครับ ไปหาดูกันได้ เป็นหาอะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันละไม่ได้ซีเรียสตอนแรกก็ตอนทำก็ ก็นะ ตอนแรกก็ทำก็ ปัญหากับมันบ้างครับ ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนแรกก็เลยสงบสติแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำมากที่สุดดีกว่า ต้องไปโฟกัสตรงนั้นมากนะครับ ก็เหมือนตอนแรกที่ผมทำอ่ะคือ ผมที่ทำตอนที่ผมทำวิดีโอที่ทำคลิปลง YouTube ก็คือก็คือการที่ผมอยากทำการที่ผมอยากจะลง คลิป แล้วก็การตัดต่อ ที่ผมอยากจะทำคลิปก็คือการตัดต่อของผมนั่นแหละเออ อยากที่จะตัดต่อลงอะไรสักอย่างหนึ่ง YouTube ก็เกิด ช่อง YouTube ก็เกิดขึ้นมา แล้วก็มันมี มันมี มีสาเหตุหนึ่งที่มันจุดประกายทำให้ผมทำช่อง YouTube มาก็เป็น ก็เป็น เป็นว่าเหมือนลูกพี่ลูกน้อง หรือว่าจะเป็นน้องว่ามีปัญหา คอยจะมีปัญหากับพี่พี่ลูกน้องบ่อยๆนะครับ ก็คือผมนั่นเอง เออ คือตอนแรกก็ทะเลาะกัน ว่าเหมือนว่ามันขาดตรงนั้น <chuckles> เหมือนว่ามันขาดการทะเลาะกันแล้ว แล้วมันทำอะไรไม่ถูกอะ ได้โดน ได้โดนอะไรสักอย่างแล้วมัน <chuckles> ยากจังเลยวะ ไม่พูดแล้วกัน เออ กูไม่พูดแล้วกัน เอ้ยผมลืมว่า ผมลืมเอาบล็อกอะ ว่าผมจะจำได้ว่าตัวเองจะเข้า Nether ตอนก่อนจะเลิกเล่นใน map ก่อนจะเลิกเล่น Minecraft นะครับ จะเข้า Nether แล้วก็ หา เออ หาบล็อกต่อเข้าไปใน Nether ดีกว่า ใช่ สิ่งที่ทำให้ผมเลิกเล่น Minecraft ตอนนั้นก็คือ มีอะไรทำ แล้วก็เจอบั๊กที่ผมไม่อยากจะเจอเท่าไหร่ก็คือจุดเกิดใน Nether มันบั๊กเว้ย ถ้าเรา ถ้าเราตั้งจุดเกิดไว้ใน Nether เกิดใหม่ มันจะเป็นบั๊กเว้ยในเวอร์ชันนี้ไม่รู้ทำไม เราตั้งจุดเกิดใน Nether ปุ๊บ เนี่ยเวลาเราออกมาจากใน Nether ความผิดปกติแรกของผมก็คือ ถ้าใครเป็นเหมือนผมนะ ความปกติแรกของผมก็คือ มัน มันจะ อืม <chuckles> มันจะพูดยากนิดนึงครับ มันยากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะเจอ ก็คือประตู Nether มันจะ spawn อีกที่หนึ่ง แบบว่า spawn ใหม่ไปเลยอ่ะ ที่หนึ่งเลยอ่ะ ก็คือ คือคุณกลับมาจุดเดิม แล้วคุณ save แล้วคุณไปตั้งจุดเดิมเนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าประตูนั้นยังอยู่อ่ะ ก็คือ ก็คือประตูนั้น เวลาเราออกอ่ะ เราจะออกตรงนั้นเลยเว้ย ไม่ใช่ประตูแรก ประตูแรกที่เราสร้างมา แต่จะเป็นประตูที่สองที่มัน random ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น random เกิดขึ้นมา โคตรเซ็งเลย ก็ทำให้ผมเลิก เลิกเล่นไปเลยนะตอนนั้น แม่ง โอ้ ไม่น่าเจอเลยบั๊กเนี่ย โอ้ เลิก เลิก ถ้าข่าวอัปเดต Minecraft มันเงียบๆไปหลาย หลายเดือนแล้วนะ ตั้งแต่ ม็อบโหวตอันใหม่ของ น่าจะเป็น หนึ่งจุดยี่สิบ แล้วมั้ง ก็มีม็อบโหวตอันใหม่ ผมไปโหวตนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกทุกคนนะว่าผมไปโหวตมา เลือกตัวแรกสุดอะ มันมีอะไรใหม่ มันมีอะไรเยอะกว่าเว้ย
A few moments later.
โอเค ทางรถไฟ เออ โปรเจกต์ทำรถ ทำรถไฟกูก็มีนี่หว่า ว่า ไปในชาวบ้านของชาวบ้านเขาอะ บ้านชาวบ้านเขา เห็นนั่นอยู่ เหลือห้าเม็ดไว้ที่กูจะทำตัว enchant ใช่ไหม ป่าสมุทร โอเค การที่กูจะเลี้ยงวัวก็เพราะว่ากูจะเอาหนังมันมาทำสมุดสินะ ถ้าจำได้ว่ามันมีวัวอยู่ตัวเดียว ในเกาะนี้ และโคตรซวยเลยที่มีวัวอยู่ตัวเดียว ถ้าไปเขตสวรรค์หน้า ไปเขตสวรรค์หน้าจะเจออยู่ ตกนะ อย่าตกนะ อย่าตกนะ ขออะไรอย่าตกอ่ะ อย่าตกเลย เพราะผม โคตรเกลียดไบโอมนี้เลยเว้ย รู้เป็นเหี้ยอะไร ต้องมาไบโอมนี้ตลอด ต้อง หลังๆแล้วผม ถ้าผมสร้างมาผมจะ generate generate ในเนี้ยประมาณหลายรอบอยู่ ไม่ ไม่บ่อยมาก แต่ว่าก็หลายรอบอยู่ ครับ โอมหินบะซอลอ่ะ แก่ว่ะ อยู่กับไอ้พวกนี้ครับ แล้วจุดนี้เนี่ยจะเป็น ศูนย์รวมของแมกมาครีมครับ แมกมาคิวอะไร แล้วก็ ก็ปากาโฮ หรือ ในปัจจุบันที่เราเรียกว่าแก๊สนะ สวัสดีซี่ ไม่ได้ เจอกันนานเลย <laughs> อีซี่เป็นหมาไปแล้ว โอเค ไปล่อวัว ไปเขตสวรรค์หน้ากันต่อนะครับ เอาเนี้ยมันมีแต่เขต เขตสวรรค์หน้า ทะเลทรายไม่มี แล้วก็ ถ้าเราหันหลัง ตรงที่ผมเปิดประตูอยู่แล้วหันหลังออกไป ตรงไปสักสามถึงสามถึงสี่พันบล็อกอ่ะ จะเจอกับไบโอม ไบโอม sand นะครับ ไบโอมทะเลทราย แล้วก็ตรงไปอีกสัก สี่ถึงห้าพันบล็อกเนี่ย เออ ก็จะเจอไบโอม Badland ไบโอมที่มีแต่ทองอ่ะ คือมันดีนะ แล้วก็ผมก็จะเจอไบโอมเห็ดด้วยนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยเจอ เดี๋ยวผมจะใน part ใน part สอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมเจอตรงไหน ผมยังจำได้อยู่นะว่าต้องผ่านจุดหน้าบ้านเราไปก่อนนะ แล้วก็พอผ่านตรงสักเออเกิดของ guardian นะครับ สองจุด ผ่านไปสัก พันบล็อก ประมาณเกือบเกือบพันบล็อกอ่ะ ถ้าเราหักขวาเลยเราเราจะเจอเกาะเห็ดนะครับ ไบโอมเห็ดนั่นเอง พอจะผมพอจะจำได้คร่าวๆอยู่ ผมไม่รู้พิกัดมันแล้ว ผมลืมไปแล้ว มันนานแล้วไง เออ ไม่มีนี่สัตว์ อธิบายเยอะเกิน เอ๊ะ โอเคแม่งเช้านี่หว่าเนี่ยโอเคเราเรามีเวลาไปล่อวัวนะครับ ซึ่งวัวเราอยู่ไกลมากๆนะครับอยู่ในไบโอม ก็ไบโอมสวรรณาแหละเออ ก็ภาษาไทยก็เรียก ป่าสวรรณาแหละเออ ซึ่งป่าสวรรณาของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะนอกจากต้นไม้ที่ว่ามี ค่อยมีแบบว่าหลายต้นเท่าไหร่นะครับ ไปที่ ไปที่ เป็นของกูเมื่อก่อนนะถ้ากูเล่นถ้ากูเข้ามาเล่นตรงนี้จะแหลก เข้ามาจะต้องแหลกอย่างแรกเลย โดด texture ตรงเนี้ยโดดสถานที่ตรงเนี้ย แต่สถานที่ตรงเนี้ยจะมีแกะอยู่เยอะ ผมไม่รู้เท่าทำไมแกะในซาวาน่าถึงเกิดเยอะจังเลยวะ แกะมันอยู่ไบโอมซาวาน่าเหรอวะ ชอบอยู่ไบโอมเขตร้อนเหรอวะ เกือบเกือบแห้งแล้งอ่ะ ไบโอม ไบโอมทะเลทรายกับทะเลทรายแดงเนี่ยมัน ก็แห้งแล้งแต่มันอันนั้นมันแล้งยิ่งกว่า ผมอยากให้มัน เออใช่ อยากให้มันมีชายหาดนะ ตรงเนี้ยมันเหมาะที่เป็นชายหาดนะ ว่ามีชายหาดมันเหมาะมากเลยตรงเนี้ยที่จะเป็นชายหาด ทะเลทรายมันเหมือนชายหาดดี ทรายตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นกึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่งไบโอมทะเลทรายแต่ว่าไม่ใช่ครับ นั้นมันเหมือนแบบว่าชายหาดมากกว่าทะเลทรายอ่ะ วัวมันจะอยู่แถวๆเนี้ย แถวตรงเนี้ยแหละ กูฆ่าไปเกลี้ยงแล้ว เคยเจอ pillager ด้วย คนว่ากูจะเจอ pillager วด เทแม่งหายไปหมดเลยกูฆ่าไปหมดแล้ว โอ้ ช่างร้อนเหลือเกินเปลี่ยนกางเกงแป๊บ ไอ้ทุกทีวัวจะต้องเกิดตรงนี้แล้วกู ล้างเผ่าพันธุ์วัวไปแล้ววะเนี่ย
Three twenty-eight A M.
โอ้กูเดินมาตั้งนานกูเพิ่งกูเพิ่งเห็นว่ามึงอยู่แถวนี้ เกมแม่งใกล้เย็นละ เราจะล่อวัวกันแล้วครับทำไมกูไม่เอาเชือกมาฮัลโหล เออช่างแม่งเถอะ แต่ก็ไม่ได้เอามาละ ไอ้แบบนี้แหละมากันเยอะๆมากันเยอะๆไอ้หนูมากันเยอะๆแกะเข้ามา หายหมด วัวทั้งแกะน่ะ ไปเลยโอ้พี่วัวมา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  มาครับโอ้โหสมาชิกในครอบครัวเอ้ยพวกมึงจะเยอะเกินไปละ ไอ้เฮียมีแปลกอยู่ตัวเดียวเนี่ยมึงมึงไปดูมีสองแล้ว อ่าแกะก็มาครับกูเอาแกะด้วยนะครับทั้งแกะทั้งวัวเนี่ย มาให้หมดมาให้หมดไอ้หนูมาให้หมด แต่ไอพี่ต้องรอนาน เดินมาเร็วๆเดี๋ยวกูใกล้จะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ แต่มามา ก็ต้องตัดตรงนี้ไหมเนี่ย ค่อยตัดแล้วกัน
Six and a half hours later.
เอ้ยมันช้ามากเลย ช้ามาก โชคดีที่กูติดทอดไว้เกลี้ยงเลย ไอเต่าสองตัวนั้นก็ยังอยู่
A few moments later.
โอเคแม่ง ว่าทำไม ทำไมพวกมึงโห พวกมึงแดกหญ้าจริงไหมเนี่ย มึงเป็นงัวมึงเป็นควายเลย พวกควายฉลาดนะ พวกแม่งโง่ใช่ไหม สัตว์พวกนี้แม่งโง่ สมอง เอ ไอ แม่งเหี้ยฉลาดเกินไป เดินติดกันอีกเออดี มึงจะเบียดกันเข้ามาทำไมล่ะอ่ะ อ่ะเข้ามาได้ไหมทีนะ อย่างโง่เยอะวัว แม่งโง่ดัก โง่ชิบหายเลย มาค่อยๆขึ้นไอ้หนู พวกนี้ไปอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวไว้ก่อน เฮ้ยพวกมึงอะ ทั้ง มึงก็ขึ้นมาดิเออ โอ้ย เอ ไอ แม่งไม่ฉลาดเลยเย้ย เออจมน้ำตายไปเลยเย้ย ตัวมันจะลงมาทำไมลงขึ้นไป เออ ก็ยังจะเดินติดกันนะ เข้าไป ไป เหี้ย ไอ เอ ไอ มันโง่อีกวะ ที่จะเดินติดทำไมอ้วนโลกจริงไม่บอด ว่าโลกจริงทั้งสัตว์ไม่ฉลาดกว่าใน เอ ไอ เหี้ยดีอีกแล้ว เดินติดรั้วมีที่ไหนอ่ะ ที่ใดที่เกมนี่เนี่ย มึง จะเนื้อแกะ กลายเป็นเนื้อไปไง โง่กว่าเพื่อนเขา โอเค ทุกคลิปที่จะต้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาจบด้วยที่ตรงหน้าบ้าน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หน้าบ้านกูมันมีอะไรหนาก็ไม่รู้ โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ ก็มีแค่นี้แหละ ก็คือความวุ่นวายของการเอาสัตว์เข้าไปในคอกนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นดูต่อกันด้วยล่ะ ถ้าชอบมาก ถ้าใครที่แวะผ่านผ่านทางมาหรืออะไรนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ เออ แวะดูกันได้อะไรอย่างนั้น ก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ แม่งจะเช้าแล้ว ไปละ บ๊ายบาย ไปเลยเว้ย
On vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sneaky ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you, and it's